สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพัตรา พอจบชั้นม.6 ฉันก็เลือกที่จะทำงานเลย ตัวของฉันเองก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ พอโตขึ้น ฉันก็เลยไม่ได้เรียนต่อ โชคดีที่ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อสุภัตรา ชื่อของเราสองคนก็คล้ายๆกันมากค่ะ มันจึงทำให้เราสองคนสนิทสนมกัน ซึ่งสุภัตราก็ดีกับฉันมาโดยตลอด ตอนสมัยที่เรียนด้วยกัน เราสองคนก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่เคยขาดกันเลย พอเรียนจบ พวกเราก็แยกย้ายกันออกไปทำหน้าที่ของแต่ละคน ส่วนสุภัตราก็เข้าไปเรียนที่กรุงเทพ จากนั้นเราสองคนก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย จนอยู่มาวันหนึ่ง ฉันก็ได้เจอกับสุภัตราเข้า เธอก็ได้แนะนำให้ฉันขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพด้วยกัน ตอนแรกฉันก็คิดอยู่นาน สองจิตสองใจว่าจะไปดีหรือเปล่า เพราะฉันเองก็ไม่เคยไปสักครั้ง และยังคิดว่าเราเองก็เป็นแค่เด็กสาวบ้านนอก กลัวว่าถ้าขึ้นไปแล้ว อาจจะไปสร้างปัญหาให้กับเพื่อนหรือเปล่า งานที่ทำในห้องแอร์ฉันก็ไม่เคยทำ ทำแต่สวนแต่ไร่ แต่ด้วยความที่สุก็อยากจะให้ฉันไปอยู่ด้วย ฉันก็เลยตัดสินใจ อีกอย่างสุก็บอกว่างานมันไม่ได้ยากอะไร ถ้าหากเกิดปัญหาอะไรขึ้น สุก็จะเป็นคนช่วยฉันเอง งานที่สุทำมันก็เป็นงานครอบครัว ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารต่างๆกับเรื่องคอม สุก็จะเป็นคนช่วยสอนฉันเอง ฉันจึงตัดสินใจขึ้นไปอยู่กับสุภัตราที่นั่นทันที จากนั้นฉันจึงโทรหาสุภัตราว่าฉันพร้อมที่จะขึ้นไปทำงานด้วยแล้ว พอสุภัตรารู้ว่าฉันตกลง เธอก็ดีใจมาก สุ ตกลงฉันจะขึ้นไปทำงานกับเธอแล้วนะ ฉันจะออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเย็นๆน่ะ จริงเหรอพัด ฉันดีใจที่สุดเลยที่เธอยอมมาช่วยฉันทำงาน เธอจะมาพรุ่งนี้ตอนเย็นๆใช่ไหม อืม ใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะให้พี่ขจรไปรับเธอนะ เพราะตอนเช้าๆฉันไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ อ้าว ทำไมล่ะ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าพี่ขจรมีหน้าตาแบบไหน เรื่องนั้นน่ะเธอไม่ต้องกลัวหรอก พี่ขจรน่ะเขาเป็นแฟนฉันเอง และเขาจะไปตามหาเธอเองแหละ ถ้าเธอว่ายังไงฉันก็ตามใจเธอนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้พี่ขจรเป็นคนไปรับเธอแต่เช้านะ เมื่อรืนตอนเช้าค่อยเจอกัน ฉันก็ดีใจที่มีเพื่อนแบบสุภัตรา แต่อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ พอตกเย็นวันถัดไป ฉันก็นั่งรถไปถึงที่นั่นก็เกือบๆจะตี 4พอดีค่ะ พอมาถึงพี่ขจรก็มายืนรอฉันอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ ภัตราใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พี่ชื่อขจรนะ พอดีว่าสุเขาให้พี่มารับเธอน่ะ ฉันเองก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้าของพี่ขจรเป็นครั้งแรก พี่ขจรดูเป็นผู้ใหญ่และพูดจาดี การแต่งตัวก็ดูดี ฉันไม่อยากคิดเลยว่าเด็กบ้านนอกอย่างฉันจะเข้ามาอยู่ในเมืองได้นานสักแค่ไหน แต่ว่าฉันก็จะทำงานให้ออกมาดีที่สุด และจะไม่ทำให้เพื่อนอย่างสุต้องลำบากใจ เพราะตัวของฉันเองค่ะ แล้วสุทำไมไม่มาด้วยล่ะคะ อ๋อ พอดีตอนเช้าๆ สุต้องเข้าไปตรวจงานที่นอกเมืองน่ะ เป็นอีกสาขาหนึ่ง แต่ถ้าไปสายรถจะติดเลยไม่สะดวกมารับ โห สุนี่ขยันมากๆเลยนะคะ จากนั้นฉันกับพี่ขจร เราสองคนก็นั่งรถกลับด้วยกัน ภายในรถสปอร์ตหรูก็แอร์เย็นมาก ทำเอาฉันสั่นไปหมด ระหว่างเดินทาง พี่ขจรก็ชวนคุยโน่นคุยนี่ไปเรื่อย จนมันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ในใจของฉันก็เต้นแรงเป็นจังหวะ และก่อนจะกลับ พี่เขาก็ได้พาฉันแวะซื้อกาแฟดื่ม พี่ขจรเขาก็ได้บอกกับฉันว่า ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง ช่วงตอนเช้าๆ ลูกค้าก็จะเยอะมาก แถมราคาก็ไม่ได้แพงอะไร จากนั้นเราสองคนก็เข้าไปสั่งเครื่องดื่ม และนั่งรอข้างในร้าน พี่ขจรก็คอยดูแลฉันทุกอย่าง ถามตลอดว่าอยากกินอะไร ฉันเองก็ไม่เคยสั่งกาแฟแบบนี้กิน ฉันจึงให้พี่เขาเป็นคนสั่งให้ค่ะ พี่ขจรก็ยื่นแก้วกาแฟให้กับฉันได้ลองชิมดู เอานี่ ลองชิมดูหน่อยสิ มันคืออเมริกาโน่น้ำส้ม เมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีของทางร้านเลยนะ แล้วก็อร่อยด้วย เธอลองชิมดูสิ ฉันก็รีบรับและค่อยๆดื่มมันทันที อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย แถมยังดื่มง่ายอีกด้วย อเมริกาโน่ส้มผู้หญิงจะชอบมากเลยนะ ไม่เข้มไม่หวานจนเกินไป ว่าแต่พี่ขจรคงจะมาที่นี่บ่อยใช่ไหมล่ะคะ ถึงได้รู้จักกับที่นี่เป็นอย่างดี พอฉันพูดจบ พี่ขจรก็หันมามองที่ฉันแล้วก็ยิ้ม รู้สิ ก็ที่นี่มันเป็นร้านกาแฟของพี่เองนี่นา ทำไมพี่จะไม่รู้ล่ะ ฉันก็เริ่มรู้สึกงงๆ ที่พี่ขจรพูดแบบนี้ แล้วทำไมไม่บอกกับฉันตั้งแต่ครั้งแรก ว่าร้านนี้เป็นร้านของพี่ของเขาเอง อ้าวเหรอคะ แล้วไหนสุบอกว่าร้านกาแฟยังไม่ทันได้เปิดเลย แล้วทำไมตอนนี้ถึงยังเปิดอยู่ล่ะคะ นั่นมันเป็นอีกสาขาหนึ่ง และจะเป็นสาขาที่สอง ส่วนที่นี่ก็เป็นสาขาแรก ทีแรกพี่กับสุก็คิดว่าจะทำแค่เล่นๆ แต่พอได้ทำเข้าจริงๆ ก็เลยทำเป็นของตัวเองไปเลย แหม สุกับพี่ขจรนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ทำตั้งหลายอย่างเชียว แล้วไม่พากันเหนื่อยบ้างเลยเหรอคะ เหนื่อยสิ แต่มันก็มีความสุขมากกว่านะ เห็นเงินทีไรก็หายเหนื่อยทุกทีนั่นแหละ หลังจากที่นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟได้สักพัก พี่เขาก็พาฉันขับรถไปต่อ ฉันกับพี่ขจรก็นั่งรถมาด้วยกันสองคน ฉันก็แอบตื่นเต้นมาก ที่ได้นั่งรถราคาแพงๆแบบนี้ พอเราสองคนมาถึงบ้าน สุก็ไม่อยู่บ้านซะแล้ว บ้านของสุกับพี่ขจรก็หลังใหญ่มาก ทำเอาฉันตื่นตาตื่นใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ แถมที่นี่ก็ยังมีแม่บ้านมาคอยต้อนรับอีกด้วยค่ะ พี่เดือน นี่พัตตาเพื่อนของสุนะ เดี๋ยวพี่มาขนของช่วยพัตตาหน่อย ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ว่าแต่ที่ผมบอกให้ไปทำความสะอาดห้องน่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ขจรคะ ไม่ต้องให้พี่เขาช่วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพัดจะทำเองก็ได้ เรื่องแค่นี้เองสบายมาก อีกอย่างฉันน่ะนอนตรงไหนก็ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปนอนบนห้องหรอกนะคะ ฉันน่ะก็มาทำงานเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่ ไม่ได้หรอก เธอน่ะเป็นเพื่อนของสุเขา และเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าสุรู้เข้า คงจะว่าพี่ดูแลเธอไม่ดีแน่ๆ พี่ก็ต้องโดนสุว่านะสิ ฉันก็ได้แต่ทำตามที่พวกเขาพูด เพราะฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก หลังจากที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ สุก็ได้ให้ฉันพักอยู่ที่บ้านด้วยกัน แต่ฉันก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อน เพราะฉันรู้สึกอึดอัด และจะทำอะไรก็ดูจะไม่เป็นส่วนตัวเลย ฉันจึงขอสุย้ายไปอยู่ที่คอนโดใกล้ๆกับร้านกาแฟ พอฉันได้ย้ายออกมาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้น เวลาอยากจะออกไปที่ไหน พี่ขจรก็จะมารับฉันอยู่ตลอด ฉันเองก็ไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้ให้สุรู้ ที่จริงเราสองคนก็แอบคบกันตั้งแต่ตอนที่ฉันพักอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ ช่วงนั้นสุก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน บางครั้งเธอก็จะบินไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆของเธออยู่บ่อยๆ บางครั้งก็ไปถึงเมืองนอกก็มี ส่วนฉันก็ติดรถออกไปทำงานที่ร้านกาแฟกับพี่ขจรทุกเช้า สุน่ะเธอก็เป็นคนชอบเที่ยว มันจึงทำให้ฉันกับพี่ขจรได้มีเวลาแลกเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆให้กันและกัน พอเราสองคนมีความสุขกันแล้ว ฉันจึงไม่อยากจะอยู่ที่นั่น เลยขอออกมาอยู่ข้างนอก ฉันย้ายมาอยู่ที่คอนโด โดยที่พี่ขจรก็จะเป็นคนคอยดูแลฉันทุกอย่าง อีกอย่างเวลาจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องกลัวใครจะมาเห็น ทุกๆเช้า พี่ขจรก็จะแวะมาหาฉันก่อน และเราสองคนก็ ฉันรู้สึกดีทุกครั้งและมีความสุขทุกครั้ง ทั้งๆที่เมื่อก่อน ฉันก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้ได้ พอได้มาอยู่ที่นี่ อะไรๆก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป เป็นเรื่องธรรมดาจากคนที่ไม่ชอบแต่งตัว ตอนนี้น่ะ ฉันก็กลายเป็นคนละคนไปแล้วล่ะค่ะ ฉันรู้จักแต่งตัวมากขึ้น รู้จักรักสวยรักงาม และดูแลตัวเองทุกอย่าง สุกับพี่ขจรก็ชอบชมฉันอยู่บ่อยๆ ว่าฉันสวยขึ้นทุกวัน แถมยังน่ารักอีกด้วย ดูยังไงก็ไม่น่าเบื่อ ช่วงที่ฉันทำงานอยู่ที่นี่ พี่ขจรก็จะไปไปมามาหาฉันอยู่บ่อยๆ พอฉันถามถึงสุทีไร พี่ขจรก็บอกว่า สุไม่ค่อยอยู่ที่บ้านเลย ตอนนี้สุเองก็ไปเที่ยวที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆอีกตั้งหลายวันกว่าจะกลับ มันจึงทำให้ฉันกับพี่ขจร เราสองคนก็ต้องได้อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น พี่ขจรจะกลับตอนนี้เลยเหรอคะ ไหนว่าจะค้างที่นี่ยังไงล่ะคะ ใครว่าพี่จะกลับล่ะ เดี๋ยวพัดรอพี่อยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ออกไปทำธุระข้างนอก เดี๋ยวกลับมา เธอก็อาบน้ำแต่งตัวรอพี่อยู่ที่ห้องนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะว่า พี่ขจรแอบมีใครอีกหรือเปล่า แต่พี่เขาก็ออกไปไม่นานก็กลับมา พอมาถึงพี่เขาก็ไม่รีรออะไร เราสองคนก็คุยกันต่อยาวๆไปเลยละค่ะ ต่อจากนี้ไปฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่า ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง แค่วันนี้เราสองคนมีความสุข มันก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ฉันเองก็อยู่ในส่วนของฉัน และทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟต่อไป ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าเราสามคนจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยจนถึงทุกวันนี้ และไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยล่ะค่ะ